ครับวันนี้มีข่าวสารมาแจ้งให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเครื่องเป็นเครื่องตัวใหม่นะครับที่ไม่ใช่ตัว สามจุดห้า แต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่อง สี่จุดศูนย์ นะครับเครื่อง สี่จุดศูนย์ ของ ทรูสมาร์ท สี่จุดศูนย์ นะครับตัวนี้เราแจกให้ฟรีโดยที่ว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายรายเดือนล่วงหน้าแม้แต่บาทเดียวนะครับเป็นตัวจดทะเบียนรายเดือนนะครับแต่ว่าตัวนี้ติดนิดนึงจะต้องอ่าสำหรับผู้ที่เป็นราชการนะครับและก็รัฐวิสาหกิจนะครับถึงจะได้รับตัวนี้ฟรีนะครับสเปคเครื่องก็จะเป็นยังไงนะครับตัวจอนะครับ สี่จุดศูนย์ นะครับตัวจอ สี่ นิ้วนั่นเองแล้วก็มีมาพร้อมกล้องหน้ากล้องหลังกล้องหลังให้ห้าล้านนะครับความชัดส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ สามแสน เป็นระบบ Android นะครับ Android สี่จุดสี่ KitKat แล้วก็ ซี พี ยู หนึ่งจุดสาม มาพร้อมกับ แรม ห้าหนึ่งสอง ROM ROM ในการโหลดโปรแกรมก็คือ ROM สี่กิกะไบต์นะครับเป็นเครื่อง ทรูสมาร์ท สี่ สี่จุดศูนย์ ตัวนี้ผมให้ดูนะครับความสวยของเครื่อง นะครับเดี๋ยวจะโพสต์รายละเอียดให้ตัวนี้เป็นภาพนิ่งนะครับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแล้วก็ความบางถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้ ส่วนกติกาในการรับเครื่องก็อย่างที่แจ้งไปแล้วว่าตัวนี้ จ่ายรายเดือนนะครับแต่ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องจดทะเบียนรายเดือนแล้วก็จะมีโปรโมชั่นให้เลือกสองโปรโมชั่นนะครับเป็นโปรโมชั่นค่าโทรกับค่าเน็ต นะครับตัวนี้ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะครับแต่ว่ามีสัญญาการสิบสองเดือนหมายความว่าลูกค้าต้องจดทะเบียนรายเดือนจำนวนสิบสองเดือนแล้วก็จ่ายรายเดือนทุกๆเดือนนะครับโปรโมชั่นก็จะมีอย่างนี้ สำหรับคนที่โทรด้วยและก็เน็ตด้วยนะครับสามารถเลือกได้จ่ายรายเดือนสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายสองร้อยนาทีได้ค่าเน็ต สามจี อีกสองกิกะไบต์ ค่าเน็ตหลังจากที่หมดสองกิกะไบต์แล้วเนี่ยจะใช้ฟรีไม่จำกัดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่เค ความเร็วนะครับ ส่วนอีกโปรหนึ่งสำหรับคนที่ไม่โทรเลยนะครับเอาไว้เล่นเน็ตอย่างเดียวก็จ่ายสามร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันในสามร้อยเก้าสิบเก้าเขาก็จะมีค่าเน็ตให้ห้ากิกะไบต์เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีค่าโทรให้นะครับมีค่าเน็ตให้ห้ากิกะไบต์หลังจากห้ากิกะไบต์เนี่ยก็จะเป็นความเร็วไม่จำกัดทั้งเดือนนะครับตลอดเดือนที่ สามร้อยแปดสิบสี่เค เหมือนกันทั้งคู่นะครับโปรโมชั่นนี้ให้เลือกแค่สองตัวนี้นะครับเปิดรายเดือนสิบสองเดือนโดยที่ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าก็รับเครื่องฟรีตัวนี้นะครับการรับเครื่องฟรีตรงนี้ บุคคลธรรมดาไม่สามารถรับได้เพราะฉะนั้นใครบ้างที่รับได้ก็จะมี ราชการและรัฐวิสาหกิจอย่างเช่น พยาบาลหมอตำรวจ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย คนทำงานไปรษณีย์คนทำงานธกสคนทำงานสหกรณ์การเกษตรแล้วก็ทำงานธนาคารออมสินก็รับได้นะครับขอเพียงแค่ว่าเป็นราชการและรัฐวิสาหกิจมีบัตรประชาชนหนึ่งใบแล้วก็ บัตรข้าราชการมาด้วยนะครับใส่เอกสารมาเพื่อรับสิทธิ์ตรงนี้ รับสิทธิ์ได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเดียวก็เอาเครื่องไปใช้แล้วก็ชำระล่วงหน้าเดือนต่อๆไปเองนะครับสัญญาสิบสองเดือนส่วนตัว สามจุดห้า ก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่สำหรับการ คนทั่วไปนะครับบุคคลทั่วไปประชาชนทั่วไปรับ สามจุดห้า ได้อย่างที่ทุกคนทราบรายละเอียดอยู่แล้วว่าชำระล่วงหน้าสามเดือนแล้วก็มีค่าภาษีนะครับตัวโปรโมชั่นตัวนี้ก็ยังมีอยู่เป็น ทรูสมาร์ท สามจุดห้า คนทุกคนรับได้คือตัวนี้นะครับส่วนราชการก็ รับเป็นตัวนี้ราชการและรัฐวิสาหกิจจะแตกต่างกันนะครับโปรโมชั่นสองตัวนี้ผมว่าตัวนี้มาใหม่แล้วก็มันน่าสนใจเรารับเครื่องไปใช้งานฟรีแล้วก็มีค่าเน็ตค่าโทรให้ เป็นการจดทะเบียนรายเดือนนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่สาขาหนองตมและก็ที่พรหมวิรามที่สาขาของเรานั่นเองนะครับส่วนถ้าใครอยากโทรสอบถามก็โทรได้ที่ ศูนย์ แปด หก เก้า สาม หก สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับโทรสอบถามข้อมูลได้ตามหน่วยงานต่างๆอบตก็สามารถรับได้นะครับถ้าต้องการให้เราเข้าไปจดทะเบียนที่อบตหรือตามหน่วยงานทั่วไปเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปหาท่านถึงที่เลยเพียงแค่ว่ามีเอกสารต่างๆแล้วก็ฝากอีกนิดนึงสำหรับคนที่ บอกว่าเราจดทะเบียนไม่ได้หรือว่าฉันจดทะเบียนไม่ได้เพราะว่าเคยติดค่าใช้จ่ายกับ True เคยติดแบล็คลิสต์กับ True ไว้เพราะฉะนั้นที่นี่ที่ที่สาขาของเราสามารถปลดรายชื่อของท่านโดยที่ไม่เสียค่าบริการนะคะท่านจะไม่มีรายชื่อว่าค้างเงินกับ True แม้แต่บาทเดียวแต่ว่าจะต้องมาติดต่อแล้วก็เปิดใช้บริการในครั้งนี้นะครับครั้งต่อไปท่านก็จะมีค่าบริการที่ค้างแล้วสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์กับ True ไว้นะครับมาปลดได้ที่ร้านนะครับฝากตรงนี้ไว้ส่วนใครต้องการที่จะรับเครื่องตัวนี้นะครับเป็น สี่จุดศูนย์ รับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าติดต่อได้ทั้งสองสาขาหนองตมและก็ที่พรหมวิรามนะครับวันนี้ มีรายละเอียดมาแจ้งเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยครับ